นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รักตอนที่ยี่สิบหก สิ้นคำพูดที่เอาแต่ใจของธนนท์ เขาก็กระชากเธอออกมาจนพ้นรถของตะวัน ทันสิตารู้สึกเจ็บข้อมือที่ถูกเขาบีบ เธอจึงสะบัดมือออกจากการจับกุมของเขา พี่นนท์ ทันเจ็บ เธอพยายามจะดึงข้อมือออก แต่เขากลับบีบอย่างรุนแรงมากกว่าเดิม ทัน อย่ามาดื้อกับพี่นะ เขาขู่ตะคอกโดยไม่รู้ว่าทั้งธันวาและสิตาออกจากบ้านมายืนดูเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย คนเป็นผู้ใหญ่มองดูด้วยความไม่สบายใจเลย ที่เห็นธนนท์ทำแบบนี้กับลูกสาวของตน นี่คุณนนท์ให้เกียรติคุณทันบ้างสิครับ คุณทำเธอเจ็บนะ ตะวันพยายามจะเข้าไปห้าม แต่คนอย่างธนนท์หรือจะฟัง คนอย่างเขาไม่เคยยอมใครง่ายๆ ปะโถเว้ย บอกว่าอย่ามายุ่งไง อารมณ์ของคนหวงของถลาเข้ามาหาตะวัน เขาชกตะวันจนหนุ่มลูกครึ่ง จนหนุ่มลูกครึ่งที่เข้ามาห้ามล้มลงกับพื้น ว้าย คุณซัน ทันสิตารีบถลาเข้าไปดูอาการของตะวัน ท่ามกลางสายตาตกใจของทุกคน ธนนท์โมโหจนเลือดขึ้นหน้า เขาถลาเข้ามากระชากคอเสื้อของตะวันอีกครั้ง และคราวนี้ตะวันถึงกับไม่ยอม พวกเขาชกต่อยกัน จนธันวาต้องออกมาห้ามปรามอีกคน ต่างคนต่างร้อนใส่กันอย่างไม่ยอมแพ้ใครเป็นใคร ทันสิตาถลาเข้าไปหวังจะห้าม แต่เพราะความหึงหวงหน้ามืดตามัว มันทำให้ธนนท์พลั้งมือ เขาผลักร่างอันบอบบางเซถลาจนเธอล้มลงไปกองกับพื้น ว้าย ยีทันลูกแม่ สิตาร้องอย่างตกใจ เมื่อเห็นลูกสาวล้มลงกับพื้น นั่นเองหนุ่มเลือดร้อนทั้งสองจึงผงะเพื่อหยุดมอง ธนนท์เองก็ตกใจ เพราะความโกรธจึงไม่รู้ว่าเขาผลักคู่หมั้นแรงจนเธอล้ม โอ๊ย สาวน้อยร้อง เมื่อข้อมือที่เธอรองรับน้ำหนักมีรอยถลอกบนพื้นจนได้เลือด ทัน ธนนท์ถลาเข้ามาหาคู่หมั้นของเขา ใบหน้าครึ่งโกรธซีดลงหนึ่งเฉด เมื่อเห็น รอยหยดเลือด หยุดนะตานนท์ ธันวาชักจะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของธนนท์เกิดมาเป็นชีวิตจนเป็นพ่อคน เขาเฝ้าทนุถนอมลูกสาว ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม แต่สิ่งที่ท่านได้นั้นก็คือ คนที่ท่านยอมให้มาเป็นคู่หมั้นของลูกสาว กลับทำร้ายดวงใจของท่าน ธนนท์สะดุ้งเฮือก เขามองธันวาด้วยสีหน้าสำนึกผิด เพราะความโกรธ ความหึงหวงของเขาทำให้เขาหน้ามืดตามัว ฉันชักจะหมดความอดทนแล้วธนนท์ กลับไปซะ มาทางไหนกลับไปทางนั้น ธันวาตะโกนลั่น แล้วชี้ไปตรงทางที่เขามา สิตาประคองลูกสาวลุกขึ้นมายืน และต่างมองบิดาหัวหน้าครอบครัวที่หมดความอดทนลง ในบัดดล ถึงกับออกปากไล่ลูกชายของเพื่อนผู้มีพระคุณ ให้กลับไปอย่างอดทนไม่ไหว คุณอาครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจมากี่ครั้งแล้วล่ะธนนท์ กี่ครั้งแล้วที่ลูกสาวของอาต้องเจ็บปวด ท่านถามเขากลับด้วยความโกรธเช่นกัน ตั้งแต่มั่นกับธนนท์ ท่านแทบไม่เคยเห็นลูกสาวยิ้มเลยสักครั้ง มีแต่เดินเศร้าๆเข้าบ้านทุกครั้งที่ธนนท์มาส่ง คนเป็นพ่อได้แต่มองด้วยความเจ็บปวด พอกันทีกลับไปซะ ท่านกลับเข้าบ้าน และสีตาก็ประคองลูกสาวเข้าบ้านเช่นกัน ทิ้งให้ตะวันและธนนท์ยืนอยู่ตรงนั้น ตะวันกลับขึ้นรถของเขาอย่างหัวเสีย อย่างน้อยเขาก็แน่ใจว่าเขาไม่ได้ผิด ต่างจากธนนท์ที่ยังกระวนกระวายใจ โดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว ธนนท์เอาแต่เมาหัวราน้ำ จนตื่นสาย เมื่อตื่นขึ้นมาเกือบเที่ยง เขาเห็นสายเรียกเข้าหลายสิบสายจากธนินบิดาของเขา ทำให้คนงัวเงียเพราะแฮงจัด รีบกดโทรศัพท์โทรกลับหาบิดาอย่างเร่งรีบ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะ รู้ตัวบ้างหรือเปล่า ว่าอาธันวาเขามาขอยกเลิกการหมั้นระหว่างแกกับหนูทันแล้ว มันงามหน้าไหม ไปทำร้ายลูกเขาถึงหน้าบ้าน คนอย่างแกนี่ ฉันควรจะประ เปรียบแกกับอะไรดีฮะ ธนินตวาดลูกชายด้วยความโกรธจัด ธนนท์ตกใจมาก อะไรนะพ่อ ถอนหมั้น คนฟังเองก็ตกใจเช่นกัน ก็เออสิวะ ไอ้ลูกเวรเอ้ย ธนินยังคงต่อว่าลูกชายยังไม่ยอมหยุดหย่อน ทำไมนะ หนูทันดีแสนดี แกไม่รู้จักรักษาเอาไว้ ฉันจะด่าแกว่าอะไรดี แกจะได้สาสมและสำนึก ฮะ กลับมาบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วไปหาทางขอโทษหนูทันซะ จบคำสั่งของบิดา ธนินกดวางสายไปทันที คนฟังหน้าซีดพูดไม่ออกบอกไม่ถูก คนไม่เคยยอมแพ้ แพ้อย่างหมดรูป เขาเดินไปเดินมายังคิดไม่ตก พยายามโทรหาทันสิตา เธอก็ปิดเครื่อง โทรไปที่ทำงานผู้ช่วยอีกคนของเขาบอกว่าเธอไม่ได้มาทำงาน โถ่เว้ย ชายหนุ่มสบถ เขาแทบบ้า ทั้งที่ตลอดมาเขารอคอยให้เธอถอนหมั้นกับเขา แต่ตอนนี้พอเธอถอนหมั้น เขากลับเป็นฝ่ายทุรนทุรายด้วยความเจ็บช้ำ ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเจ็บแปลบถึงขนาดนี้ เขาควรจะทำอย่างไรดี ตอนนี้เขาแพ้อย่างหมดรูป เพราะความทิฐิอยากเอาชนะของเขาแท้ๆ เรื่องมันถึงได้เลวร้ายขนาดนี้ ธนนท์รีบอาบน้ำแต่งตัวอย่างเร็วจี และรีบกลับบ้าน ธนินโกรธลูกชายคนเล็กของเขามาก และด้วยเหตุนี้แหละ ธนินจึงพาเจ้าลูกหัวร้อนไปขอขมาธันวาและสิตา ธนนท์มีพวงมาลัยมาขอขมาผู้ใหญ่ เขามีสีหน้าสำนึกผิดมากจริงๆ ผมกราบขออภัยครับ เมื่อคืนผมห่วงน้องมากไปหน่อย คำแก้ตัวของเขาฟังไม่ขึ้น มันฟังไม่ขึ้นเอาเสียเลย คนไม่เคยยอมแพ้ บัดนี้เขาแพ้อย่างหมดรูป ธันวาและสิตายอมรับพวงมาลัยมาจากมือของอดีตคู่หมั้นของลูกสาว สีหน้าของธันวายังคงบึ้งตึง ท่านหันไปมองธนินอย่างขอขมาเช่นกัน ผมจะยกโทษให้ธนนท์ก็ได้ แต่เรื่องถอนหมั้น ยังไงผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ คุณธนิน เพราะผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ลูกสาวของผมไม่มีความสุขเลย เมื่อก่อนแกเป็นเด็กดี เป็นเด็กร่าเริง แต่พอหมั้นกับธนนท์ไปไหนมาไหนกับเขา ลูกสาวของผมก็แทบไม่เคยยิ้ม เห็นใจครอบครัวของผมนะ เห็นใจครอบครัวผมเถอะนะ เด็กมันไม่รักกัน อยู่กันไปก็คงไม่มีความสุข ธันวาพูดตรงๆอย่างไม่อ้อมค้อม ธนนท์เองก็ทำอะไรไม่ถูก เขาได้แต่อ้าปากค้างไปเลย เมื่อได้ยินบิดาของคู่หมั้นพูดเช่นนี้ เขาไม่ได้รู้สึกแพ้ แต่เขาใจหาย หัวใจของเขามันว่างโหวงไปหมด ไม่นะครับคุณอา ธนนท์ร้องออกมา ผมไม่ยอมให้ถอนหมั้นแน่ๆ ผมตนนท์ ธนินปรามลูกชาย ธนนท์กลับไม่ฟังบิดาของเขา ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมนะพ่อ ผมจะแต่งงานกับทัน เขามองขึ้นไปที่ชั้นบน ทัน ออกมานะ ออกมาให้พี่เห็น เธอยอมถอนหมั้นหรอ มาบอกกับทุกคนสิ มาบอกว่าเธอจะไม่ถอนหมั้นกับพี่ เขาตะโกนอย่างไม่ยอมแพ้ ทันขอถอนหมั้นกับพี่นนท์ค่ะ ในที่สุด ทันสิตาก็ยอมปรากฏตัว และพูดย้ำชัดกับเขา ทันยอมแพ้ค่ะพี่นนท์ ทันขอถอนหมั้นกับพี่นนท์ค่ะ จบแล้วนะคะ พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รักตอนที่ ยี่สิบหก นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ แล้วก็ตายังฝากเรื่องชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ